สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำที่ใส่ของนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นเครื่องเขียนนะครับ หรือจะเป็นช้อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้า อ่ามันเกะกะครับ เราสามารถ ทำขึ้นมานะครับก็ อุปกรณ์เราก็จะมีนะครับ เป็น กระป๋องของปลากระป๋องครับที่เรา ทานหมดแล้วครับ เราก็สามารถนำมาประดิษฐ์นะครับ เป็น ที่เก็บสิ่งของเรานะครับ อุปกรณ์เราก็จะมี กาวแท่งนะครับ แล้วก็จะเป็นเชือกพันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ครับวิธีการทำนะครับ เราก็จะใช้กาวแท่งนะครับ หยอดติด กระดาษเรานะครับ แล้วก็จะใช้กระป๋องเราครับ ติดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เขามีความมั่นคงนะครับ ไม่หลุด นะครับ นะครับ เราก็จะใช้กาวแท่งครับ แล้วก็จะใช้ เป็นไฟแช็กลนเอาก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่จำเป็น ต้องซื้อปืนยิงกาวนะครับ ใช้ ไฟแช็กลนเอาก็ได้นะครับ ถ้างานเราเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับ เราก็จะทาไว้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะใช้เชือกตกแต่งนะครับ เอามาพันให้ รอบ กระป๋องเรานะครับ ก็เป็นการ DIY นะครับ กระป๋องปลากระป๋องครับ ที่เราปกติเราจะโยนทิ้งนะครับ เป็นขยะนะครับ เราก็สามารถเอามาดัดแปลง ทำเป็นที่ใส่ของเราได้นะครับ นะครับ ส่วน ปากของ กระป๋องนะครับ เราก็จะลบคมเขาด้วยกระดาษทรายครับ เพราะว่าเขาก็มีความคมอยู่นะครับ เราก็จะลบ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราพันไปเรียบร้อยก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะ ตกแต่งนะครับ ก็แล้วแต่ไอเดียใครนะครับ จะใช้อะไรตกแต่งนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ อุปกรณ์ใส่ ของ นะครับ จะเป็นช้อน เป็นดินสอ เป็นอะไรนะครับ แบบนี้ครับ เราก็สามารถ ใส่ช้อนนะครับได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ